สวัสดีครับ เพจเมนูเพื่อนบ้านวันนี้นำเสนอปูอัดไข่เจียวพริกสดแน่นๆนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาปูอัดไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะครับ แช่ฟรีซเสร็จเราก็เอามาแช่ แล้วจะเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ พอเราเป็นเส้นเสร็จเราก็มาหั่นเป็นซี่เป็นซี่เลยครับ หรือจะเป็นซอยเป็นเล็กๆก็ได้นะครับ เมนูนี้ง่ายๆ และอร่อยด้วยนะครับ ทำกันได้สบายครับ เราหั่นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะตอกไข่ใส่นะครับ ก็แล้วแต่ที่ทำไว้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะใส่ไข่ไปเลย 鸡蛋哦，随便你按啊，按几个都可以按啊，就看你自己呢。儿子一个人吃嘛，按两个的那鸡蛋不要按多。ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไข่ตอกเสร็จแล้วก็ใส่รสดี พริกไทย ซีอิ๊ว และผงกาวาดำนะครับ 按点鸡精，按点炒个面的呢，还按点这个酱油个。กลางคืนหิวๆ ก็ทำกินได้นะครับ หรือว่าตื่นเช้ามาไม่รู้จะกินอะไรก็จัดไปเลยครับ เมนูนี้ครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ซีอิ๊วเราใส่เสร็จ เราก็จะคนนะครับ คนเข้าไปนะครับ 搅呀，哦，个水水搅起，个 จุดจุดจุด คนให้เข้าที่เราก็ต้องใส่มะนาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ มะนาวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็พริกสด หรือถ้ามีเด็กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้ากินกันเองก็อยู่ที่จะใส่นะครับ นี่ เป็นอันเรียบร้อยครับ 起锅烧油 แล้วก็กระทะนี้ก็ใช้ดีด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ นิดเดียวก็พอ แล้วก็ไม่ติดด้วย กระทะนี้ไปหาซื้อบิ๊กซีนะ พอดีไปได้จากบิ๊กซีมา แล้วก็ใช้กับหม้อไฟฟ้าก็ได้นะครับ นี่ พอน้ำมันไม่ต้องให้เดือดนะครับ เราก็จะเทที่ไข่เราเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นได้พอสุก สุกเสร็จแล้วก็เราก็จะได้คนไปข้างๆเนาะ จะเอาพวกตรงกลางพวกนี้นะครับ นี่เอาไปข้างๆ จะได้แบบบางๆกรอบๆด้วยนะครับ หากไม่อยากได้แบบกรอบๆก็ต้องพลิกแล้วนะครับ ถ้าอยากได้กรอบๆก็รอสักแป๊บนะครับ นี่เราก็พลิก
搞错了，再来。
搞错了，再来。 นี่ก็พลิกเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ไฟเบาก็พอนะครับ พอว่าพอจะได้แล้วก็เราก็พลิกกลับมา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ ยัดชา นี่ครับ นี่สวยงามเลยครับ พร้อมทานแล้วนะครับ หากไม่ต้องการแบบกรอบๆ ก็ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูปูอัดไข่เจียวพริกสดนะครับ อยากได้เผ็ดร้อนแล้วก็ใส่พริกไทยเพิ่มนะครับ หรือจะราดซอสพริกกินก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ 记得给个赞 ฝากกดแชร์ 记得给个分享 และติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ 也关注我们 YouTube 的隔壁家账号 ขอบคุณครับ 谢谢大家。